จีนดำเนินนโยบายนะครับความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Common Prosperity โดยจีนเนี่ยหวังว่านโยบายหรือยุทธศาสตร์ใหม่เนี่ยจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็กระจายรายได้ให้กับสังคม จีนนะครับเป็นประเทศที่เติบโตทางเศรษฐกิจรวดเร็วที่สุดในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา แต่ท่ามกลางการเติบโตทางเศรษฐกิจตามแบบทุนนิยมนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือความเหลื่อมล้ำซึ่งเกิดจากโครงสร้างของระบบทุน เจ้าของกิจการเนี่ยร่ำรวยขึ้นจากกำไรส่วนต่าง ขณะที่แรงงานเนี่ยก็ยังได้ค่าจ้างแรงงานที่อาจจะแค่พอกินพอใช้ไปวันๆ ดังนั้นนะครับในปี 2017 เนี่ยรัฐบาลจีนจึงประกาศว่าจะเริ่มการดำเนินยุทธศาสตร์ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างจริงจัง พอเข้าสู่ปลายปี 2020 นะครับ รัฐบาลจีนเนี่ยได้ออกกฎหมายควบคุมธุรกิจยักษ์ใหญ่นะครับ โดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยี ด้วยการบังคับใช้กฎหมายป้องกันการผูกขาดหรือที่เรียกว่า antitrust เนื่องจากบางบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับของจีนนะครับอย่างอาลีบาบาเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดมากกว่าครึ่งของตลาดทั้งหมด ซึ่งหากไม่มีกฎหมายป้องกันการผูกขาดเนี่ยจะทำให้ผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยแจ้งเกิดได้ยากมาก และความร่ำรวยเองเนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่กับนายทุนไม่กี่คนในประเทศ ถัดมานะครับ จีนก็เลยประกาศแผนปฏิรูปเศรษฐกิจนะครับในปี 2021 นะครับถึง 2025 โดยแผน 5 ปีเนี่ยจีนบอกว่าจีนจะควบคุมหลายธุรกิจหลายกิจการ เพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศ เริ่มนะครับจากการควบคุมกิจการติวเตอร์นะครับที่เฟื่องฟูมาก สวนทางกับสภาพการเรียนของเด็กจีนที่แทบจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลย เพราะว่าจะถูกพ่อแม่บังคับให้ไปเรียนติวเตอร์ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการจำกัดช่วงเวลาในการเล่นเกมออนไลน์ของเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี แล้วก็ออกนโยบายเนี่ยให้ผู้ประกอบการเกมออนไลน์เนี่ยต้องกำหนดให้ผู้เล่นเนี่ยลงทะเบียนด้วยชื่อจริงนามสกุลจริง มาจนถึงล่าสุดนะครับ ทางการจีนเนี่ยได้เรียกผู้ประกอบการรายใหญ่ของประเทศเนี่ยเข้าพบ แล้วก็หารือในเรื่องแผนการสร้างความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน จนล่าสุดหลายบริษัทเนี่ยได้ตอบตกลงแล้วก็เข้าร่วมตามแผนพัฒนาดังกล่าว คนแรกนะครับนายหม่าหัวเถิงหรือว่าโพนี่หม่าเจ้าของบริษัทเทนเซ็นยักษ์ใหญ่ด้านเกมออนไลน์ของจีนเนี่ย ประกาศว่าจะบริจาคเงินจำนวน 500,000 ล้านบาทเนี่ยในโครงการแก้ปัญหาความยากจน และความไม่เท่าเทียมทางการศึกษาให้กับประเทศจีน คนต่อมานะครับก็คือนายแจ็คหม่านะครับได้ประกาศร่วมมือกับรัฐบาลจีนนะครับโดยประกาศว่าจะนำเงิน 100,000 ล้านหยวน หรือว่า 500,000 ล้านบาท เท่ากับบริษัทเทนเซ็นนะครับ ไปลงทุนในวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กและขนาดกลาง นอกจากนี้นะครับจะปรับปรุงระบบประกันแรงงานของลูกจ้างชั่วคราว เช่นคนขับรถส่งของในแพลตฟอร์มต่างๆ ต่อมานะครับแจ็คหม่าประกาศด้วยครับว่าจะตั้งกองทุนพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน โดยมีมูลค่าถึง 20,000 ล้านหยวนหรืออีก 100,000 ล้านบาทนะครับ ทั้งหมดแสดงให้เห็นนะครับว่า จีนเนี่ยกำลังดำเนินยุทธศาสตร์รักษาสมดุลนะครับระหว่างทุนนิยมกับสังคมนิยม โดยใช้ข้อดีของทั้งสองอย่างนะครับ ทุนนิยมเนี่ยกระตุ้นนวัตกรรมกระตุ้นความมั่งคั่ง ขณะเดียวกันเนี่ยสังคมนิยมเนี่ยจะเข้ามาช่วยในการกระจายรายได้แล้วก็คืนความรุ่งเรืองคืนความมั่งคั่งให้กลับไปสู่ประชาชน สุดท้ายก็มาดูกันนะครับว่ายุทธศาสตร์ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันของจีนเนี่ย จะล้มเหลวและกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ หรือจะประสบความสำเร็จและกลายเป็นต้นแบบในการดำเนินนโยบายภาครัฐให้กับประเทศต่างๆทั่วทุกมุมโลก